โอเค วันนี้เราจะมาพูดถึง Guild Wars ของเกมนี้กันนะครับ Guild Wars ของเกมนี้นะครับ ก็จะมีเวลาอยู่ที่ 3 วัน ซึ่งวันแรกเนี่ย เขาจะให้จัดทีมอย่างเดียวเลย วันหนึ่งเต็มๆ 24 ชั่วโมง ส่วนวันที่ 2 วันที่ 3 เนี่ย ก็จะเป็นวันที่ต้องสู้กันแหละ วันแรกที่จัดทีมเนี่ย ก็จะจัดได้ 2 ทีม คนละ 2 ทีม ในกิลด์หนึ่งก็จะมีเต็มที่ 20 คน ก็จะจัดได้ประมาณ 40 ทีม ก็แล้วแต่นะว่ากิลด์ไหนจะ มีคนเล่นมากคนเล่นน้อย ก็ช่วยกันจัดทีมลงไปแล้วกัน มีเยอะกว่าก็ได้เปรียบกว่า ถ้าจัดทีม ครบวันแล้วเนี่ย ถ้าแบบมัน cooldown จนครบ 1 วันแล้ว จัดทีมไว้แล้ว ยังไงมันก็ต้องอยู่อย่างนั้น มันไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้แล้ว งั้นก็จัดกันดีๆนะ ว่าใครจะอยู่ก่อนอยู่หลัง ทีนี้ก็มาถึงขั้นตอนการต่อสู้ ตอนต่อสู้เนี่ย เราก็จะสามารถ จัดทีมได้ 3 ทีม แรกๆเนี่ยมัน ก็จัดไม่ได้หรอก 3 ทีม 3 ทีมนี่คือตัวต้องไม่ซ้ำกันด้วยนะ ส่วนมากก็จะจัดได้แค่ประมาณ 2 ทีม ทีมที่ 3 ก็น่าจะแบบ สู้ใครไม่ได้แล้วแหละ <laughs> ก็จัดอยู่ประมาณ 2 ทีม เอาลงไปก็ได้ ไม่จำเป็นต้องมี 3 ทีม หรือทีมเดียวก็ได้ ใครที่มีทีมดีๆแค่ทีมเดียวก็เอาลงทีมเดียวก็ได้ ถ้าตีเสร็จแล้วทีมนั้นจะใช้ไม่ได้อีก ยกเว้นว่าเราจะใช้ยาฟื้นฟู ใช้ยาพลังกายเพื่อฟื้นฟูการโจมตีได้ ยานี้หาได้จากไหน อันนี้น่าจะมีแจกกันก่อน Guild Wars น่าจะได้กันคนละ 7 อัน ก็เอาไปบริหารกันเองแล้วกัน ถ้าอยากได้เพิ่มทำไง ถ้าอยากได้เพิ่มก็ต้อง ซื้อครับ ใช้เพชรซื้อ ใครไม่มีเพชรก็ต้องเติม หรือจะใช้ตั๋วซื้อก็ได้ ก็ต้องเติมเหมือนกัน นั่นแหละ ไม่มีใช้เงินในเกมซื้อนะ ก็ต้องใช้เพชร ไม่งั้นก็ตั๋ว ทีนี้ถ้าต่อสู้ชนะ ถ้าโจมตีชนะ เราก็จะได้ 10 แต้ม กิลป้องกันก็จะลบ 5 แต้ม อ๋อ ลืมบอกไปว่าตอนแรกเนี่ยจะ มีกันคนละ 1,000 แต้ม เท่ากันหมด ทีนี้ก็ ขึ้นอยู่กับกิลใครและว่าจะบวก เยอะหรือลบเยอะ ปกติแล้ว ทีมที่จัดลงไปก็จะมีเลือดอยู่ 3 ถ้าทีมที่ป้องกันอยู่ ทีมเราที่ป้องกันอยู่ ถ้าแพ้ก็คือเลือดหายไป 3 เลย แต่ว่าถ้าชนะเลือดมันจะลดทีละ 1 หมายความว่า กิลด์อื่นต้องตีเราถึง 3 ครั้งถึงจะ ล้มเราได้ถ้าไม่ชนะเรา ทีนี้ก็คือการฆ่าครั้งแรก การฆ่าครั้งแรกก็คือ ถ้ากิลด์นั้นน่ะยังไม่ถูกโจมตีเลยสักครั้ง ถ้าเราไปโจมตีคนแรกแล้วชนะ เราจะได้บวก 50 แต้ม แต่ต้องระวังไว้นะ ถ้ากิลด์เราอ่ะโดนฆ่าจนหมดเลย หมดทุกคนเลย กิลด์เราก็จะเสีย 100 แต้มไปเลย หลังจากนั้นถ้ากิลด์เราแพ้ไป เราจะ มีเวลา cooldown ชั่วโมงหนึ่งเพื่อป้องกัน แล้วก็ทีมป้องกันก็จะถูก reset ขึ้นมาใหม่ ให้เขามา รุมกระทืบใหม่ ถ้าโดนไป 3 ครั้งอ่ะ ถ้าโดน ฆ่าจนหมดไป 3 ครั้ง เราก็จะไม่เสียคะแนน ตอนถูกฆ่าจนหมด อันนี้เป็นข้อดีก็หรือข้อเสียก็ไม่รู้ ลบไปตั้ง 300 แล้ว ไม่รู้จะเอาคืนได้หรือเปล่า ก็แล้วแต่กิลด์นะ ก็ไปบริหารกันเอง อันนี้สำคัญเลย วันแรกที่ให้จัดทีมลงป้องกันน่ะ ถ้าใครไม่จัดทีมลงป้องกัน ก็ไม่สามารถเข้าร่วมอีเวนต์นี้ได้ ก็จะไม่สามารถตีใครได้ ก็ได้แต่นั่งดูเฉยๆข้อ 2 ถ้าจะเข้ากิลด์ก็ต้องเข้าให้ได้ก่อน 12 ชั่วโมง ไม่งั้นจะร่วมสงครามกิลด์ไม่ได้ ก็ต้องเข้าก่อน ไม่ใช่ว่าเข้ามาแล้วก็ร่วมได้เลย ถ้าเราจะไปตีกิลด์อื่น มันก็จะมีอยู่ 2 วิธีก็คือวิธีหนึ่งก็ ลงไปตีแบบปกติเลย ก็เราก็ไปสุ่มตัวผสมตัว จัดทีมอะไรปกติเลย ส่วนวิธีที่ 2 ก็จะเป็นเหมือนการ skip เราไม่ต้องลงไปสู้เอง แต่ว่ามันจะคำนวณให้เราอะว่าทีมเราอะอาจจะแพ้หรืออาจจะชนะ ซึ่งวิธีนี้ก็ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ ลงไปสู้เองดีกว่า ใช้เวลาไม่นานหรอก ถ้าสมมุติว่า เราคิดว่าทีมเราชนะแน่ๆ ค่อยกดแล้วกัน ถ้าใช้ skip ไปแล้วเนี่ย มันก็จะมี cooldown 30 วิ ซึ่งไม่นานหรอก เราดูโฆษณาก็ประมาณนี้ ก่อนหมดอีเวนต์ 6 ชั่วโมง ระบบก็จะปิดระบบไม่ให้ skip แล้ว เราก็ต้องลงไปสู้เอง ซึ่งอันนี้ก็ไม่น่าจะสำคัญเท่าไหร่ ค่าส่วนร่วมเนี่ย ผมก็ไม่มั่นใจว่าคืออะไรเหมือนกัน แต่ว่าถ้าจะให้เดาก็คือ น่าจะเป็นถ้าเราตีกิลด์ไหน แล้วกิลด์นั้นแพ้แบบเสียตัวป้องกันไปทุกตัว แล้วแบบมีคนมาช่วยตี ทุกคนที่เข้ามาช่วยตีก็จะได้100แต้มทุกกิลด์ที่มีส่วนร่วมในการตีกิลด์นั้นนะ ก็อะไรประมาณนั้น อันนี้ผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกัน อันนี้ก็จะเป็นขีดจำกัดทีม ที่ใช้โจมตี ก็จะเป็นประมาณนี้เลย ถ้าฟื้นฟูมา 10 ครั้งแล้วความเสียหายก็จะลดลง 30% 20 ครั้งก็ 50% 30 ครั้งก็ 70% โอ้โห สู้กันทั้ง 30 ครั้ง หมดเงินไปกี่บาทวะเนี่ย มันก็จะเป็นประมาณนี้นะ อันนี้ก็จะเป็นอันดับทีม แต้มมันก็จะไม่ได้เยอะเวอร์อะไรขนาดนั้น ก็จะเป็นหลักพันนี่แหละ ตอนแรกก็มี1,000 อันนี้ก็จะเป็นแต้มส่วนตัวของคนในกิลด์โอเค หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่เล่นเซิร์ฟใหม่นะ เพราะว่าเซิร์ฟใหม่เนี่ยเขาอาจจะยังเล่นไม่ถึง Guild Wars คลิปนี้ก็ดูกันไปก่อน ถ้าเจอ Guild Wars ก็จะได้เตรียมตัวถูกว่า ต้องจัดทีมยังไง ต้อง ลงแบบไหนทำยังไง หวังว่าจะเป็นประโยชน์ โอเค เนื้อหาของคลิปก็จบลงแค่นี้แหละ ผมขอตัวไปเก็บถ้วยต่อแหละ